สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคนเนาะทุกคนสาวหล้าขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าในเด้อทุกคนมื้อนี้ก็เป็น มื้อที่ต้องกลับลาวแล้วเนาะทุกคนเนาะพากันเตรียมตัวสิกลับลาวแล้ว อยู่กรุงเทพมาสิบมื้อเนาะทุกคนเนาะ ฮอดบ่สิบมื้อ สิบมื้อพอดีแหละอยู่กรุงเทพมา พอมาแต่วันที่ยี่สิบห้าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็วันที่ห้าเนาะสิบมื้อพอดี ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วบัดนี้ก็สิ ก็คิดฮอดกรุงเทพอยู่เนาะทุกคนแต่ก็ต้องกลับเนาะทุกคนเพราะเฮา มาเที่ยว <laughs> บ่ได้มาเฮ็ดงานคะแนนเฮาอยู่ไปเรื่อยๆเฮาก็สิบ่มีเงินจ่ายเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็สิได้กลับแล้วเด้อทุกคน สิได้กลับปะกรุงเทพแล้วเนาะนี่คนน้อยก็แต่งตัวแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ <laughs> จะขับพี่จังได้ปะ คนน้อยก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว พากันสิกลับบ้านนะเด้อบัดนี้บ๊ายบายกรุงเทพมหานคร ประเทศไทยมีโอกาสสิกลับมาใหม่เนาะทุกคนเนาะแต่คือสิอีกยาวนานอยู่มั้งโอกาสนี่กะ ไป เตรียมตัว สลากก็สิกลับปะแล้วเด้อทุกคนบัดนี้ บรรยากาศที่คุ้นเคยก็สิได้จากลาอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นบริเวณที่ พวกสลาเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะสลามาแวะอันน้องมาแวะโรงงานเก่าเนาะทุกคนเนาะ หม้องที่พวกสลาเฮ็ดงานน่ะ มันสิเป็นหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า โรงงานที่พวกสลาเฮ็ดน่ะมันเป็นโรงงานน้อยๆเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดแบบครอบครัวหั้นนะ สิประมาณนี้เด้อทุกคน สิ่งแวดล้อมอ้อมข้างก็แบบเป็นหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นบ่อ เป็นบ่อบ่อปูบ่อปลาเนาะทุกคน บรรยากาศก็ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ แต่มื้อนี้สลาก็สิได้ลาจาก ประเทศไทยอีกแล้วเด้อ ลาจากครั้งนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้มาอีกเทื่อใดเนาะทุกคนเนาะ และทุกคนเดี๋ยวสลาสิ อ่า มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อสลาก็สิกลับบ้านแล้วไป พากันย่างเมื่อเด้อบ่ต้องขี่รถ ไปกลับบ้านเรา
บ้านเรา
กลับบ้านเรา
เนี่ย จ่ายคิดกันเลย จ่ายคิดกันแหละบัด
ยังบ่ทันลง คลิปนี้มันต้องพอแหละเมื่อบ้านผู้จังได้ลง เตรียมตัวกลับเนาะทุกคนเนาะ เตรียมตัว บ๊ายบาย กระเป๋าลายยัดบ่บ่เข้าบ่จังนี่ เออ มันใหญ่โพดไหม มาเที่ยวแต่ว่ากระเป๋าละของหลายหลาย <laughs> ผู้นั้นฝากผู้นี้ฝาก แต่ทุกคนตอนนี้กำลังออกจากอ่าซอยโรงงานเนาะทุกคนเนาะ ใจหายอยู่เด้ทุกคน <laughs> คิดฮอดเนาะพอกลับมาก็ได้อยู่แค่แป๊บๆก็ได้กลับแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเราบ่ได้มาเฮ็ดงานเนาะทุกคนเนาะเรามาเที่ยวหั้นนะ พออันครบกำหนดแล้วเราก็ต้องกลับเนาะทุกคนเนาะมีโอกาสจั่งมาใหม่ ทุกคนตอนนี้สลาก็อยู่เส้นถนนเทพารักษ์เนาะทุกคนเนาะ
กลัวเดี๋ยวไป ไปหมดบนทางด่วนมันจะแย่
เส้นเทพารักษ์ถนนเทพารักษ์ไปสำโรงนะทุกคน
แดงแล้ว
แต่สลาบ่ได้ไปทางนั้นเนาะสลาสิไปหม้องเคหะ วงเวียนเคหะ แล้วก็สิอั่นเลี้ยวเข้า อันโรงพยาบาลบางนาสองเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดเส้นเคหะแล้วเนาะทุกคนใกล้สิฮอดอันวงเวียนแต่ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นไฟแดงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเลี้ยวเข้าเส้นบางนาสอง อ่าเข้าโรงพยาบาลน่ะนะทุกคนโรงพยาบาลบางนาสองอะ พอเข้าหั้นแล้วก็สิออกเส้นนอกเนาะทุกคน เส้นบางนาตราด เพื่อสิไปขึ้น ทางด่วนอยู่บางนาตราดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ฮอดไฟแดงแล้ว เลี้ยวออกเส้นบางนาสองเนาะทุกคนเนาะ เพื่อจะไปขึ้นทางด่วน ต้องไปทางด่วนเนาะทุกคนเพื่อความไวหั้นนะทุกคนต้องยอมเสียค่าทางด่วนเนาะทุกคนว่าสลากอะ อ่าบ่อยากไปค่ำหั้นนะย้านมัน ย้านบ่มีรถหั้นนะทุกคน การเอิ้นรถแท็กซี่นี่ก็ เราต้องไปให้มันเร็วเด้ทุกคนเพราะว่าประมาณสามสี่โมงน่ะ เอิ้นจากบางบ่อไปไอ้หมอชิตน่ะเขาเจ้าบ่ค่อยอยากไปเนาะทุกคน เพราะว่าขากลับมาเขาเจ้าบ่ได้ลูกค้านะ ถ้าหากว่าต้องไปช่วงบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามคืออย่างสลาออกมานี่ก็ช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ ออกฮอดเส้นบางนาตราดแล้วเนาะทุกคน
เราจะขึ้นจากตรงนี้ไปเลยหรือไปขึ้นตรงบางนาทางด่วน
เพื่อสิไปขึ้นทางด่วนเนาะทุกคนเนาะ
ขึ้นตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ
อ่าทางด่วนอยู่อ่า บางบ่อนี่ก็มีแต่สาวหล้าบ่ได้ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ แท็กซี่เพิ่นก็บอกว่าไอ้แนะนำว่าไปขึ้นอยู่เส้นอยู่บางนาตราดก็ได้ถ้าหากว่าขึ้นจากบางบ่อไปเลยค่ะสิเสียสองต่อเนาะทุกคน สาวหล้าก็เลยโอเคซั้นก็ไปขึ้นอยู่บางนาก็ได้เพราะมันจั่งเสีย ค่าทางด่วนแค่ต่อเดียวนะทุกคนค่าทางด่วนก็ห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ อันเส้นถนนเส้นนอกนี่ก็แบบ ก็สิเห็นทางด่วนข้างบนเนาะทุกคนเนาะ แบบถนนหนทางเขาเจ้าดีหั้นนะทุกคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบ เศรษฐกิจเมืองเศรษฐกิจเนาะทุกคนเนาะถนนหนทาง มันต้องสะดวกสบายหั้นนะทุกคน ถนนหนทางสะดวกสะดวกสบายตึกรางบ้านช่องก็ หลายเนาะทุกคนเนาะ โรงจักรโรงงาน คือเส้นบางนาตราดนี่ก็โรงงานหลายเนาะทุกคน โรงจักรโรงงานหลายเส้นบางนาตราดนี่ก็ สละพาเบิ่งวิวรอบข้างเนาะทุกคนเนาะพาเบิ่งวิวรอบข้างพาเบิ่งถนนหนทางของประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิขึ้นทางด่วนแล้วเนาะทุกคน ถนนหนทางเพิ่นแบบสวยงามหั้นนะ แบบทางด่วนก็หลายเส้นหลายสายเนาะทุกคนให้กว่างู แบบซ้อนกันก็ถึงหนึ่งนองเนาะทุกคน แบบเส้นทางเขาเจ้าดี เขาเจ้าใส่ใจกับเส้นทางเนาะทุกคนเนาะ แบบสะดวกสบายหั้นนะทุกคน รถลางรถรางก็หลายเนาะ สมกับเส้นทางหั้นแหละประเทศเขาเจ้าก็เป็นประเทศที่ใหญ่เนาะทุกคนเศรษฐกิจแบบ เศรษฐกิจดีอันดับต้นๆเลยนะทุกคนของโลกหั้นนะ คืออย่างพ่อใหญ่เสิร์ชมาเห็นเนาะทุกคนเนาะสละสิเล่าให้ฟังพ่อใหญ่เสิร์ชมาเห็นถนนหนทางประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็อึ้งเด้ทุกคนแบบ เพิ่นเห็นแต่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เคยเห็นแต่ในทีวีหั้นนะทุกคนพอเพิ่นมาเห็นตัวจริงแล้วเพิ่นก็สิ เบิ่งสิแนมหั้นนะแบบเออถนนหนทางใหญ่เนาะเพิ่นว่าใหญ่กว่าบ้านเฮาหลาย แบบทางดอกทางด่วนเขาเจ้าแบบซ้อนกันอึกทึกเนาะเพิ่นว่า แบบพ่อใหญ่เพิ่นบ่เคยเห็นหั้นนะเพิ่นมาเป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะเข้ามาในเมืองเป็นครั้งแรก เข้ามาในกรุงเทพหั้นนะ เพิ่นเคยเห็นแต่อยู่ในมุกดาหารอิหยังแบบนี้นะในมุกดาหารก็ถือว่าแบบ ทันสมัยแล้วพอเข้ามาอยู่ในแบบกรุงเทพแท้ๆมันทันสมัยหลายกว่าเนาะทุกคนเนาะ พอเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็อึ้งหั้นนะทุกคนเพิ่นก็แนมซ้ายแนมขวา รถก็ติดเนาะเพิ่นว่ารถหลายแรงเพิ่นว่า หลายแล้วเพราะเป็นประเทศที่ใหญ่เนาะบ่คือบ้านเราเด้บ้านเราอะ ถนนสองเลนก็ แทบสิบ่มีเนาะทุกคนเนาะส่วนหลายก็ ถนนลูกรังแบบทางแดงหั้นนะทุกคน ตอนนี้สาวหล้าก็ขึ้นมาอยู่ในทางด่วนแล้วเนาะทุกคน แบบทางด่วนก็บอกตามตรงเลยเนาะทุกคน รถติดคือกัน <laughs> ถึงสิเลือกทางด่วนก็ยังติดคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ แบบว่า ไปได้ทีละนิดทีละนิดคือกันเนาะทุกคนพอช่วง สามโมงกว่าเนาะทุกคนเนาะ แบบไปได้ทีละนิดทีละหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ขนาดว่าสาวหล้าเลือกขึ้นทางด่วนเลยเดะนี่ถ้าหากว่าสาวหล้าเลือกที่บ่ขึ้นทางด่วนน่ะทุกคนว่าสาวหล้าสิไปฮอดหมอชิตอีกจักโมงกันแน่ <laughs> ขนาดสาวหล้าขึ้นทางด่วนเนาะ แบบว่าอยู่ในทางด่วนค่ะชั่วโมงกว่าเลยเนาะทุกคนเนาะ รถติดนี่ ขั้นต่ำอยู่ในยี่สิบสามสิบนาทีแล้วรถติดอยู่ในทางด่วนเนี่ย แบบไปได้ทีละนิดแล้วก็ติดทีละนิดแล้วก็ติดหั้นนะทุกคน แบบรถหลายเนาะทุกคนเนาะ ก็เข้าใจแล้วเนาะทุกคนว่าเป็นประเทศไทยอะนะ เป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่หั้นนะทุกคน ต่างคนก็ต่างออกแบบไปทำงานกันไปทำธุระกันหั้นนะทุกคน มันก็ต้องติดถึงสิอยู่ทางด่วนมันก็ติดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็แบบ พอไปได้แน่ทุกคนพอโล่งแน่แล้ว นี่ทุกคนสลากะสิพาเบิ่งอ่า ตึกรางบ้านช่องของประเทศเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะแบบ อยู่ทางด่วนก็ตึกก็สูงแฮง ทางด่วนว่าสูงแล้วนะตึกก็ยังสูงกว่าทางด่วนอีกเนาะทุกคนสลากะ ยังตื่นเต้นตื่น แบบตื่นเต้นเนาะเว้าง่ายๆก็ ตื่นเต้นกับเส้นถนนหนทางเขาเจ้า ตื่นเต้นกับอ่าตึกรางบ้านช่องเขาเจ้าเนาะทุกคน แบบถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะทุกคนเนาะนี่ ว่าครั้งหนึ่งสลากะได้กลับมาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะได้กลับมาเที่ยวประเทศไทยได้มากลับมาสัมผัสบรรยากาศแบบที่คุ้นเคยที่เคยอยู่อะนะทุกคน ก็คือแบบ การขึ้นแท็กซี่ไปหมอชิตนี่ แต่ก่อนสาวหล้าอยู่ประประเทศไทยขึ้นเฉพาะช่วงช่วงหน้าเทศกาลเนาะทุกคนเนาะคือว่าสงกรานต์บ่ปีใหม่บ่ขึ้นแท็กซี่ก็ไปหมอชิตเพื่อกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะ แบบความทรงจำเก่าๆมันกลับมาจนเบิดเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนนี่ก็ รถก็บ่ติดแล้วเนาะทุกคนเนาะก็แบบเร่งตาม เร่งแบบเต็มสปีดไปเลยหั้นนะทุกคน พอรถรถติดแล้วก็ไปที่ขยอกขยแยกคือกันเนาะพอแบบรถบ่ติดก็แบบ เร่งแบบเต็มเลยหั้นนะเร่งนะเร่งรถนะ <laughs> แบบ อ่าแท็กซี่เพิ่นก็แบบได้ใจแรงเนาะทุกคน นี่สลาก็พาเบิ่งแบบบรรยากาศรอบ รอบๆเบิ่งตึกเขาเจ้าเนาะทุกคนมีแต่ตึกสูงๆมีแต่ตึกงามๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ เพราะว่าคืออย่างสลากะอยู่บ้านเจ้าของก็บ่มีเนาะทุกคน นี่คนน้อยก็หลับเนาะทุกคนเนาะแดดสลาก็เลยเอาผ้ามาปกอ่ากันแดดไว้ นี่ ตึกนี้ก็สวยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดสถานีบางซื่อแล้วเด้อ ฮอดนี่ก็รถบ่ติดแล้วก็เร่งเต็มสปีดเนาะทุกคน อาจสิเป็นสถานีรถไฟเนาะทุกคนเนาะเพราะสลาก็บ่เคยมาดอกแต่ว่าเคยได้ยินน่ะเนาะว่าสถานีบางซื่อ ก็เป็นสถานีรถไฟเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน หาก็มาสังเกตเห็นเทื่อนี้แหล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้สิลงจากอ่า ทางด่วนแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้องเคยโทรมาว่าพวกเจ้าฮอดแล้วบ่ สลาว่ายังหาก็เลยสถานีบางซื่อมาแต่พวกน้องเคยสลาฮอดแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดหมอชิตเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเป็นทางขึ้นหมอชิตเนาะทุกคนเนาะ
ฮอดหมอชิตแล้วทุกคนเอ้ย
สลาไปทางภาคอีสานก็เลยต้องขึ้นข้างบน ตอนนี้ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือหารถหารถเข็นเพื่อสิขนของลงข้างล่างเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ได้รถเข็นเรียบร้อยแล้วค่ารถเข็นนี่ก็ ร้อยซาวบาทเด้อทุกคน ลงไปแค่ข้างล่างนิดเดียวนี่ก็ร้อยซาวแต่เฮ็ด
ฮอดหมอชิตแล้วทุกคน คนก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกเนาะ
มาซื้อตั๋วรถเนาะทุกคนเนาะ คนหนึ่งหกร้อยห้าสิบสามบาทเนาะทุกคน แอบแพงอยู่เดะตั๋วก็ แต่เพิ่นให้มาบ่ครบเนาะทุกคน เพิ่นให้มาแค่สี่ใบ สาวหล้าก็เลยท้วงเพิ่นไปว่าคือได้สี่ใบ เพราะซื้อสี่ ซื้อห้าที่แต่ก็ได้มาสี่ที่เนาะทุกคน เพิ่นก็ให้มาคืนเนาะทุกคน เพิ่นฉีกให้บ่เบิดหั้นนะ เพิ่นก็ให้บอกเบอร์โทร สาวหล้าก็บอกเบอร์โทรไปเนาะทุกคนเนาะ
นี่ คนก็บ่ค่อยหลายเนาะบ่แม่นหน้าเทศกาล สะพาะค่าตั๋วก็เบาแหว่งกันนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เบิดละหกร้อยห้าหกร้อยห้าสิบสาม อันนี้ชั้นชั้นหนึ่งละมั้งนี่ นี่เป็นชั้นหนึ่ง แต่ก็หลายอยู่เดะที่แรกว่าสลาว่าบ่หลายหลายอยู่เดะนี่ <laughs> ตอนนี้จักโมงแล้ว อันนี้เป็นหมอชิตนะคนเนาะฮอดหมอชิตแล้ว มาโซนนี้ก็เป็นโซนอาหารของหมอชิตเนาะทุกคนเนาะ เป็นโซนโรงอาหารเนาะ ไป เราลงข้างล่างกัน นี่ทุกคน กลับบ้านแล้วเด้อบัดทีนี้ กลับลาวก่อน มาเที่ยวกรุงเทพ เที่ยวได้หนึ่งอาทิตย์ไปสิบมื้อเนาะทุกคนเนาะ อาทิตย์กว่า ทุกคน บ่ได้มาปีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ครั้งแรกอ่าอยู่ในรอบหนึ่งปีเนาะทุกคนที่มาหมอชิตมาย่างอยู่ใน อันนี้สีน้ำเงินแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็คืออีกด้นละบัดนี้ยังสิได้มาความคิดฮอดก็ คิดฮอดก็ต้องอดเอาก่อนเนาะทุกคนเนาะ พุ่นแหละมีเงินพุ่นแหละจังมาใหม่ อืม ในโซนด้านล่าง
รถอ่าสลา ออกหกโมงเนาะทุกคนเนาะ มาฮอดตอนสี่โมงกว่า เพื่อรถสิออกก็อีกสองชั่วโมงนั่งถาวนไปเนาะทุกคน รถมาแล้ว มุกดาหาร ตอนนี้ก็เอาพวกกระสอบไล่พวกอิหยังขึ้นรถเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้สิเสียเท่าใดเนาะทุกคนค่ากระสอบไล่ก็ได้
สาวหล้าก็ขึ้นมาก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพื่อมาจองที่นั่งก่อนเนาะทุกคนให้น้องเขยกับพ่อแพตตี้เป็นคนเอากระสอบลายขึ้นเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าก็ขึ้นมาก่อน
ฮะ
นี่ก็นั่งสองคนป๋า
ไปเด้อบัดนี้เมื่อแล้วเด้อทุกคน ออกจากหมอชิดแล้วเนาะ กลับลาวแล้วบ๊ายบายกรุงเทพมหานคร
รถพวกสาวหล้าก็ คนเต็มไวเนาะทุกคนออกก่อนเวลา ออกตอนห้าโมงสี่สิบห้านาทีเนาะทุกคนเนาะ พอคนเต็มแล้วเพิ่นก็เลยออกก่อนเลยเนาะทุกคน
ไปเด้อทุกคนบ๊ายบายแล้วเด้อกรุงเทพมหานคร เจอกันอยู่ลาวเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย